สวัสดีครับพบผมนะฮะโตโตทอยนะครับคลิปนี้มารีวิวสำหรับตัวรถดัมนะสิบสองล้อรุ่นหนึ่งห้าสามหกตัวโปรนะฮะตัวโปรนี่คือตัวใหม่ล่าสุดของตัวสิบสองล้อของ Huina ที่ออกมานะครับตัวนี้จะเป็นสีเทานะฮะแล้วก็กระบะนะครับเป็นกระบะรู นะครับจะแตกต่างตัวรุ่นเดิมที่เป็นกระบะพลาสติกนะฮะตัวล้อนะฮะก็ขับนะครับอ่าเลี้ยวสองคู่หน้านะฮะแล้วก็ขับสองคู่หลังนะครับสำหรับตัวนี้สเกลของเขาคือหนึ่งต่อสิบสี่นะฮะนี่มาดูคันจริงเลยนะความยาวของตัวรถคันนี้นะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนนะฮะสูงสิบห้ากว้างสิบสองนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะอุปกรณ์ให้อะไรบ้างนะดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับให้นี่ปุ่มปุ่มรีโมทนะครับ อ่านี่ก็ชุดประแจนะฮะไขควง แบตเตอรี่ที่ให้มานะเขาเรียกว่าแบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์แบบสี่สายนะครับ อ่า เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะแล้วรีโมทคอนโทรลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่านี่คือรีโมทคอนโทรลของเขา นะครับ ตัวปุ่มเดี๋ยวเราต้องมาใส่เองนะครับอ่าเดินหน้าต่อหลัง นะครับจะซ้ายได้ขวาอ่าตัวนี้เรามาลอง test กันนะเปิดปิดไฟเปิดปิดเสียงนะครับตัวนี้ก็มีปุ่มเพิ่มเติม อ่าเดี๋ยวเราลอง test กันอีกทีนะครับว่าทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวมาดูตัวรถกันนะครับ ด้านล่างของคันนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะเลี้ยวสองคันนะครับตัวล้อเนี่ยก็จะมีสปริง เนี่ยสปริงโชคในการกดนะฮะ เวลาเลี้ยวเลี้ยวสองคันหน้านะฮะช่องนี้เป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะฮะสวิตช์ปิดเปิดเขาอยู่นี่นะครับแล้วก็นี้เป็นการตัวขับนะฮะสองคันหลังนะฮะล้อข้างหลังจะไม่ได้เป็นล้อคู่นะฮะแต่ว่าเขาทำมาให้มันดูล้อจะใหญ่นะฮะหน้ากว้างกว่าล้อหน้านะครับ เปิดลักษณะนี้ เราเปิดก็จะมีไฟกระพริบข้างท้ายแบบนี้นะครับตัวนี้นะฮะมีตัวล็อกเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือล็อกฝาท้ายออโต้นะครับมีมาให้ด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาต test แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เปิดสวิตช์ แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะฮะสำหรับตัวนี้ครับวันนี้เวลาเลี้ยวนะฮะมันจะมัดเลี้ยวหาเลี้ยวน้อยเลี้ยวมากได้นะฮะ แล้วเวลาเลี้ยวก็จะมีไฟท้ายอ่าไฟเลี้ยวอยู่นะครับแล้วเวลาเร่ง speed ครับ นะช้า แล้วก็เร็วได้นี่เร็วสุดนะครับก็ช้าเร็ว ภาษานี้นะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดเสียงแตร อ่าเสียงแตรนะ นี่เลี้ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวรถ อ่า เวลาเราเลี้ยว นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวเห็นไหมฮะ อ่าไฟเลี้ยวด้านซ้ายด้านขวา จะแตกต่างกับตัวรุ่นหนึ่งห้าสามหกนะฮะจะไม่มีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ปิดเปิดไฟนะครับ จะมีไฟข้างบน นะฮะเปิดนะครับหนึ่ง step ครั้งที่สองเปิดไฟหน้านะครับ อ่าครั้งสามก็เปิดไฟอ่า เขาเรียกว่าไฟฉุกเฉินนะครับเปิดได้เลยนะครับสาม step นะครับสำหรับ สำหรับเรื่องของไฟนะครับด้านท้ายก็เหมือนกันนะฮะไฟด้านท้ายเนี่ย เนี่ย นี่นะไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยว นะนี่เป็นไฟเลี้ยวไหมครับ ลักษณะนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อกอ่าตัวล็อกฝาท้ายออโต้นะครับเวลาเรายกดัม เนี่ย ยกดัมลักษณะนี้ พอยกดัมเสร็จนะครับพอฝาท้ายนะฮะมันก็จะคลายออก นะฮะตัวดัมเนี่ยเป็นอลู นะแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับตัวนี้อ่าลูกของผมเคยลงไปนั่งนะฮะประมาณยี่สิบกิโลเนี่ยก็วิ่งได้อยู่นะฮะสำหรับตัวนี้ครับยกดัมเนี่ยประมาณสิบกิโลสบายๆเลยนะครับ นี่นะฮะน้ำหนักได้นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ จะเป็นดัมวน นะดัมเป็นชุดเกียร์ดัมวน นี่ครับ อ่ายกได้อยู่ประมาณนี้ นะฮะนี่คือองศาการยกของตัวรุ่นหนึ่งห้าสามหก Pro นะครับสรุปอีกทีอีกทีนึงแล้วกันนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับอ่าเร่งเร็วตามมือนะฮะเลี้ยวระบบ servo นะครับมีระบบไฟเลี้ยวไฟหน้านะแล้วก็ไฟด้านบนนะครับกระบะเป็นกระบะอาลูนะฮะมีระบบล็อกฝาท้าย นะฮะขับเคลื่อนสองคันหลังเลี้ยวสองคันหน้าเป็นรถสิบสองล้อนะครับที่เรียกกันนะครับ อ่ะตัวตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเหล็กนะแล้วมีล้อสเปซให้หนึ่งล้อนะครับ โอเคนะฮะก็ครบถ้วนเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับเหมาะเหมาะนะฮะสำหรับคนที่เล่น Volvo อี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะฮะหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าเก้าสอง หนึ่งห้าเก้าสาม หนึ่งห้าเก้าสี่ หนึ่งห้าแปดศูนย์นะฮะเล่นสเกลนี้เล่นได้เลยนะฮะเป็นเวทเดียวกันนะครับประตูเปิดไม่ได้นะครับ นี่ลักษณะนี้ โอเคครับใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ